ผลิต 600 ล้าน 25 สตางค์ ปีพ.ศ. 2500 ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์และอนาคตจะเป็นทั้งช่องซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ถ้าหาก FC ช่วย กดติดตาม FC ฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของพรชัยไว้นะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ช่องของพรชัยนั้นจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ ประเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นประมาณ3นาทีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเหรียญ25 สตางค์ที่หลายคนหลายท่านเนี่ยนะฮะ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคากันมาก FC เหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะฮะ มียอดจำนวนการผลิตออกมา มากมหาศาลเลย FC ฮะ620,480,000 เหรียญ FC ฟังไม่ผิดฮะ ยอดจำนวนการผลิต620,480,000 เหรียญ หลายคนเข้าใจผิดฮะว่าเหรียญ25 สตางค์นั้นจะต้องมีราคาถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะจะต้องมีราคาหลัก500หลักพันหลักหมื่นหรืออาจมากกว่านั้น FC ลองสังเกตนะฮะบางคนบางท่านถือเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 เนี่ย FC บางคนเก็บไว้5 ปี 10 ปี 20 ปี แต่ยังไม่เคยได้ส่งขายในราคาเหรียญละหลักหมื่นหลักพันสักทีแน่นอน FC ฮะนะ วงการเนี่ย FC เขามองเหรียญ25 สตางค์นี่ผลิตออกมาเยอะนะฮะผลิตออกมาเยอะราคาเนี่ยซื้อขายเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเอง อย่างช่องพรชัยฮะให้ราคารับซื้อล่าสุดใครมีติดต่อมานะฮะ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 FC ฮะ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอย่างนี้เลย นะช่องพรชัยรับซื้อเหรียญละ3 บาท สวยจัดไม่เกิน5 บาท ไม่ผ่านการใช้งานวิ่งๆนะฮะ3 บาทไม่เกิน5 บาทแต่ถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้แล้ว FC ฮะ รับซื้อกันได้เพียงช่วยได้เหรียญละ1 บาทเท่านั้นเองนะ แต่ถ้า FC เหรียญของท่านติดสนิมแดง สนิม ดำแบบนี้เราไม่รับซื้อนะฮะ เรารับแลกเท่าหน้าเหรียญได้เท่านั้นเอง รับแลกเท่าได้หน้าเหรียญเท่านั้นเองสำหรับเหรียญติดสนิมแดงสนิมดำแบบนี้คลิปนี้หวังว่า FC คงจะพอเข้าใจเนาะนะ FC ฮะใครมีติดต่อมานะติดต่อมาที่ ID Line 09 0984095244 ผ่านการใช้งาน FC เหรียญละ1 บาทเท่านั้นไม่ผ่านการใช้งานฮะเหรียญละ3 บาทไม่เกิน5 บาท